อาหาร เสิร์ฟอาหารนะครับ
โอโคโนมิยากิ Enjoy
ก็มี Smile Light Meal ครับอาหารเบา มีน้ำเปล่า แล้วก็ ไม่มีอย่างอื่นนะฮะ
Mix and corn okonomiyaki. One mix and corn okonomiyaki. Thank you.
อ๋อเป็นแบบญี่ปุ่นนะครับโอโคโนมิยากิ เขาม้วนมันใส่เป็นไม้ไอติม
Light
เป็น แป้งทอดแบบคล้ายๆพิซซ่าญี่ปุ่นนะ นี่ก็ม้วนใส่ไอติมเนี่ยเพื่อให้ทานง่าย ไอเนี่ยเขาเรียกโอโคโนมิยากิเนี่ยก็คือ มาจาก economy นั่นแหละครับเพราะว่า เป็นแบบประหยัดนะครับของกินหลังสงครามโลกเศรษฐกิจแย่ บ้านเมืองต้องฟื้นฟูนะครับญี่ปุ่นก็ คิดอาหารเมนูขึ้นมาแบบราคาถูกคนกินได้เอาอิ่มท้องไว้ก่อนนะ ก็เป็นอย่างเงี้ย เขาใส่มาในนี้ครับ เป็นกุ้งนะครับมีเนื้อกุ้ง ก็แปลกๆดีครับ แต่ถ้าคนไม่เคยทานมาก่อนน่าจะไม่ชอบครับ มีผ้าเย็น แล้วก็มีน้ำเปล่า ก็วิว ภัตตาคารลอยฟ้าครับ นี่ครับหน้าตา แปลกๆนี่ครับ กินแก้มวิวปีกเครื่องบินนะ มีกาแฟชาแล้วก็น้ำอัดลมน้ำผลไม้ครับ ก็ อันนี้สไปซ์ครับ ชมวิวกันต่อครับ